สวัสดีทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาเล่น PUBG Mobile บ่ได้เล่นโดนนะเนาะแล้วก็มือใหม่เนาะมือใหม่หัดเล่น PUBG Mobile เนาะบ่ฮู้ว่ามันสิรอดจักบ่เนี่ยก็ได้โหลดมาโดนเติบแหละแต่ก็ว่าก็บ่ได้เล่นมันนะโหลดมาซื่อๆแล้วก็เข้าเล่นบางครั้งบางคราวเนื่องจากว่าเฮาบ่ถนัดนะเล่นจักเล่นแนวใดบ่จักแม่งหยังตัวแม่งหยังหลายเกินส่วนหลายก็เล่นอันนั้นอ่า Free Fire Free Fire แล้วก็มาหันมาเล่น PUBG เบิ่งๆเพราะ Free Fire ก็มันรู้สึกว่ามันมี Free Fire ก็หลายเติบแล้วจะแม่นหยังบุหลายเข้ามาคือกัน แต่ก็อยากเล่น PUBG เนี่ยเพราะว่าเห็น Pub เขาเล่นหลาย PUBG คือว่าคักไว้แล้วก็สิลองมาเล่นมึงดูอ่ามือสำหรับมือใหม่เนี่ยมันก็สิรอที่บ่ได้เล่น PUBG มือใหม่เล่น PUBG นะฮะถ้าเบิ่งเด้อทุกคนนะไปเบิ่งเด้อมือใหม่เล่น PUBG มันสิเป็นอะไรนะไปเข้าเกมกันเลยเนาะเบิ่งต้องไปจัดมันจักบาทบอทวะบอทหรือคนวะโอ้โหเอาขึ้นไหมอายุโกยเออนั่นนี่แหละเอ้ยคลิกคลิกเก็บเก็บมีอย่างนี้เก็บเก็บให้เบิดหลอกแรกหลอกแรกเลยนะเห็นเขาหลินมันคือไหวใช่ปะขึ้นนะแม่อายุกูโอ้ยฟรีไฟโดดเข้าปุยเออโดดเข้าบ้านเก็บเก็บไปแลนเนี่ยโอ้ยอีหยังอันนี้เก็บไปเบิดนะไม่มีหยังอยู่ในนี่ปืนหยังนี่โอ้ยโก้ยอีคนเขาก็ดีหมดเลยนะนี่ปืนนี้มันลั่นอยู่นี่มือนะต่างเป่ามัวโอ้ยแดนก็กระตึกกระตึกอยู่โคตรงุนงิดเลยเมื่อกี้ให้คนอยู่นี่วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่นวะนี่เอ้าโอ้ยบ่ถึกโอ้ยใครเป็นคนแท้กันนี้แต่โดนมาจากวัดเอ้ยโอ้มันต้องโคมเมียนบ่โคมเมียนอ๋อเอาลูกปืนเบิดอุ้ยโอ้ยลงไปเก็บมัน <laughs> มีคนมาวะไปนะอู้เรือนสาที่ปิงเอ้ยคนคนคนนี่ลมมัดนี่เฮ้ยยังไงนี่เก็บเงินไปยังเออโอ้รวยเตยเลยพอดีเก็บไปไว้เดี๋ยวเขามาไว้เก็บไปไว้ ยังอยู่ไหนนี่โอ้สโคปสโคปโอ้สุดนี่โคตรเท่เลยเว้ยอ่ะสุดนี้สุดนี้ว้าวยังสวยอยู่เนี่ยเจ๋งว่ะไปขึ้นบ้านมาเข้าบ้านนะมายืนเก็บคอเนี่ยเดี๋ยวแตกสะดอกปืนยังไงนี่ ยู เอ็ม พี ว่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บแปลงเครื่องก่อนจักปืนยังเก็บมั่วไปสั่วไปเลยเนี่ยสโคปสองเอาใส่ตัวนี้เอาเทียบนี่โอ้ยเนาะนี่นี่แหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคือบุเรนมันสะดวกคือเขาว่าฝนก็ตกลูกปืนนี่เบิดเลยมันยิงคนกับบ่ถือโอ้ยเออเก็บเก็บเก็บไม่อย่างนั้นมันเก็บปืนนี่ไงกระทั่งน้ำมันเก็บไปเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> จ้าเก็บเก็บเอาเอาปืนไปยิงกันอยู่ใส่อ๋ออันไหนมันยังอันนี้บุข้างหน้าปืนอันนี้อันนี้
I need a scope. I need a scope.
เฮ้ยเอียงพูดอะไรวะสโคปสโคปวะอันนี้สโคปมันต้องการอิหยังวะเนี่ยว้าวแรกอยู่เลยปีนกำแพงบ้านนะบ้านให้เนอะเขา
Help!
ให้มาเหี่ยวเหี่ยวโอ้โหโอ้โหอย่างนี้เธอเนี่ยอีลินแบบมือโปรนะแม่นี่อีออกบ้านนี่เลื่อนนะอยู่กูไอ้ปืนคือบ่มีวะโอ้เห็นอยู่ในอันนี้อยู่มันคือเหรียญสินี่หนักสุดนี่วะหรือคือเหรียญนี่จะกรึกกรึกอยู่ใครยิงลิ้นยังแถวนี้เนาะจักยิงอีสังมันนะบ้านตอนนี้ก็บ่มีปืนยังวะอืม เก็บไปเบิดอะแม่นหยังบ่จัก <laughs> เดี๋ยว
Someone has been here.
Someone has been here. แม่นหยังวะเว้าอีสังวะบ่ฮู้นะสื่อสารบ่ได้เว้ยดิยังหากะลิ้นใหม่ๆนี่จักมันเว้าอีสังให้ช่วยนี่ก็บ่จักหรือให้ไปหาอยู่อ๋อ smoke smoke แปลว่าควันเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วเฮาเอ้าบ้านนี่ไผว่าเก็บไปเบิดเกินบ่แม่นได้ได้กระเป๋าแปดเบิดแล้วบ่ไอ้ยนมาอยู่นอกว่ะเลื่อนนำแม่งอันนี้อู้จักแนวใดบุเลื่อนนี่ก็ก็จุดๆอยู่อืมมีหยังย้อนมาย้อนเอาหยังมาย้อนเอาหยังมาวะเอ๊ะมึงส่องอิหยังอันนี้ฮะ <laughs> เก็บเก็บไปเบิดตุกปืนอิหยังนี่จักว่าใส่ว่าใส่บุนี่ก็เต็มกระเป๋าซะดอกเฮ้ยระเบิดระเบิดเอาเก็บแล้วแม่โอ้ยมีหยังอันนี้ฮะจักมันนี่แม่งอีสั่งบุเอาเลือดตัวนี้เลือดคันมีคนอันนี้ก็ยิงตายแล้วบัดนี้เฮ้ยไอ้ยิงอย่างนี้นี่เดี๋ยวมาก่อนเฮาสิไปใส่อ่าเฮามาเลาะแถวนี้ซะ
Head toward this point.
อะไรเออบ้านนี้คุ้นๆเว้ยเหมือนเห็นในคลิปในอะไรบุเบิ่งกระทะนี่เอามา <laughs> จักสั่งหลอกแหลกหลอกแหลกอยู่แลนกันไปกันมาแลนมึงเก่าสำบานนี่ก็ได้ <laughs> ซองอีหยังนี่อีมันคือสั่นวะเฮามันมือมันตั้งค่าได้ไหนวะบ่ได้ฮู้วะมันตั้งค่าได้ไหนวะเล่นเกมนี่ฮะยิงสักยิงปืนยิงสั่นขึ้นเทิงฟ้าพุ่นน่ะเกินไปขนาด <laughs> ขนาดเขายืนนิ่งๆได้เมื่อกี้นี่ <laughs> อยู่นิ่งๆแม่ยิงคนก็ยังบ่ก็บ่ถือโอ้คันเป็นคนแถวันนี้ยิงเขาซะดอกคันยิงตายซะเด้จักยังแล่นงงๆนะนี่เด้นะแล่นก็แล่นงงๆในบ้านนี่นี่สโคปสี่ เห็นเขากระโดดข้ามบ้านมึงเด้อ เกือบตายไปนะเออเจ๋งเว้ย อุ้ยเอาปืนไหม คักอยู่เอาปืน อืมเออเจ๋งอยู่เลยเว้ยเอาปืนนี้ซะ บ่บ่บ่ อืม มันค่อนข้างแบบ เออ ปืนยังไงนี่
I need a scope.
อันนี้ตัวนี้บ่เจ๋งบ่เจ๋ง มันก็เห็นยนต์บินดูใช่ปะ วี เอส วะ ยนต์มันส่งไอ้ออกมาเนี่ยฮะ อ่ะโอ้ยวนแต่ในบาทนี่แหละ <laughs> เก็บยังสโคปสองเอาไว้ใส่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางลงบ้านก่อน แจ็คมันยังเล่นโกโก้แกกๆอยู่ดิ ลงลงเออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนมีคน นี่โอ้ถึกเซยเจ้า นี่ให้มันกินดินยังบานนั่นนี่ จักว่าคนโหด ได้ยินเสียงคนวะ มันอันนี้จ้ามันยังเรือนกูตุกตุกอยู่ เฮ้ยมีคนยิงกันเลยฮะ อ๋อ ใช่ โอ้โก ว้าว นี่เก็บเอง มียังนี่กระเป๋านี่มันลายแท้สโคปสามสโคปสอง เออ มันมีอย่างอันนี้ไหม
เอาสโคปสามบ่ เอาไม่เยอะเนี่ยสโคปสองก็เจ๋งแล้วอันนี้นะ อืม โอเค เอาซะ นี่ยังไงฮะ อ๋อนี่บ่เป็นนี่เก็บของไปสมองเอาแบบนี้ไปเอ่อสโคปสองบ่ต้องการเอาแต่สโคปสามเอาสโคปสามใส่มันจากนี้มันเล่นบ่เป็นนะทุกคนเนาะนี่เก็บของไปสมองไอ้จังหวะนี้คือคนมายิงหัวตายแต่แล้วนี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาดับเบิลเครื่องก่อนสโคปสามเอาอันนี้สโคปสองเรดดอทเอานี้เอาเก็บเป็นสโคป
ข้ามโอเควันนี้ยืดยังนี่โอ้ยบอทนั่นนี่กูกูกับบอท <laughs> จ้าอยู่ดินมันได้ขาเชยด้วยนี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะจะไปใส่ไปจักสิบไปหาเลาะเบิ้งนี่ฮะได้หมวกสามกอสองสุดบอกข้างเบิ้งนี่ตัวอีหยังอันนี้วะโอ้อย่างเท่ปะนะมาเลยจังหวะนี่ของกำลังคักโอ้ยอ่าเดี๋ยวปิดก่อนโอเคอ่าปิดก่อนซะอ่าเปิดเมียมันที่จักสองอย่างนี้แล้วอุ๊ยปุ่มในซี่บังบังตาไว้จึงนี่เอาอะไรไปเดี๋ยวเดี๋ยวหาปรับปุ่มก่อนแป๊บหนึ่งเอ้นอนลงก่อนโอเคเดี๋ยวหามาปรับอันนี้ความสว่างให้ก่อนแป๊บหนึ่งอ่าลดลดลดความสว่างลงโอเคอ่าฮะโอ้ยทางนี้ฝนตกทางนี้ฝนก็ตกคือกันนี่ชีวิตจริงก็ตกคือกันจักสิไปทางไหนเนาะเอาเอาไปหาเลาะตามนี้ซะหามีคนมาก็ระแวงกันนั่นแหละนั่นนี่เนาะบ้าเจ๋งอยู่ได้นี่ PUBG เนี่ยพอได้พอท่านในลินมาเรามาลินมึงเด้อเฮ้ยโอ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 ้ยเกือบรถตำแตกตายซะแล้วเฮ้ยมีคนอยู่ในบ้านมีคนในบ้านเฮ้ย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 โอ้ย เฮลเฮลเอ้ยโอ้ยเวียดเอ้ยยังไงกูโอ้อุตส่าห์อันนั้นไปฟาร์มมาปกติเดี๋ยวโยโกยมันก็ยิ่งสอดวะ <laughs> รถนี่ก็บ่สวยยังเลยโอ้ยอย่ารังแกกันเถอะอย่ายิงกันเลยอย่ายิงกันเลย Help me please now <laughs> มึงไม่เห็นใส่ <laughs> เกินไปอาจารย์เนอะโอ้โกยอืมอุตส่าห์ไปฟาร์มมาคุณนะโอ้เท่เกินอืมโอ้โอ้ยเนาะ ขนาดลี่อยู่ในรถมันยังแบบมันก็ยังถือว่ะโอ้ได้หาขีบวงไหมนับที่สิบสี่มานะที่มันก็จักไปใส่เบิร์ดโอ้ย <laughs> กำลังกำลังฟาร์มมาปกติเนี่ยคักเครื่องกำลังเต็มคักโอ้ยสุดท้ายมาตายย้อนสองแอ่งนะมันยิงโอ้เบิดเลย <laughs> เนาะโอเคอันสะตาแรกเนี่ยประมาณสนิทแล้วเบิ่งฝีมือละเล่น PUBG ครั้งแรกเนี่ยประมาณส่ำนี้นี่แหละ <laughs> แต่บ่ได้มาก็อย่าลืมเอามาเล่นนำเด้อแล้วมาสอนเล่นแหน่เล่นบ่เป็นมาได้เว้ย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบตัวนี้ก็แล้วเด้อ <laughs> พอกันในคลิปหน้า